ให้มันได้อย่างนี้สิ ไหลยาวๆ combo ยาวๆไปเลยจ้า super mega มานะ มาดูรางวัลรวมของเรานะ โอ้โห แตกเกือบหมื่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เสียหายก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้ายินดีต้อนรับเขาสู่ช่องเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับPOGBA55เจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นเนาะวันนี้ก็มาพร้อมสูตรสแกนซอสเหมือนเดิมนะทุกคนมีเกมไหนบ้างที่อัตราการชนะสูงบ้างเนาะโอเคเป็นเกม Secret of Cleopatra นะคะความลับของ Cleopatra อยู่ในค่าย PG ของเราเนาะยังไงเจก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเลยก็แล้วกันเนาะไปจวดกันโลดวันนี้เจก็หอบทุนมาไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะ1,000ถ้วนๆเจขออนุญาตกดเล่น bet ซื้อ feature เลยก็แล้วกันดีกว่าโอเค <laughs> หลายใจซะเหลือเกินเนาะก็สำหรับPOGBA5ตอนนี้ก็มีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงนะทุกคนทำรายการฝากไม่เกิน 3 วินาทีรวดเร็วทันใจนะมีคืนยอดเสียให้เราทุกมือทุกเวนเลยทีเดียวนะทุกคนโอ้โหเกือบตก ดำไหมล่ะ ใครอยากได้สูตรสแกนสล็อตนะคะทุกคนเราไม่ต้องไปเล่นสุ่ม4สุ่ม5รายละเอียดเกมทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันละกันนะจ๊ะ มาโอ้โห 99% นี้มันใช้ได้ผลจริงๆนะคือแบบไม่ตกดำเลยอ่ะหมุนไม่ตกดำเลยนะ ตกเขียวนะ ตกเขียวมันจะเริ่มต้นคูณ4นะคะทุกคนมาดิเบิกเนตรมานะ ยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ มาเข้ามาแล้วนะคะเจ๊ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งให้เจด้วยเด้อ มา อ้าว เปิดมาก็จะเค็มๆไม่ได้นะเอาดีปีกนกมา สวย ไม้กางเขนปีกนกมาสวยเอาดิ9ตัวกับ9ตัวนะโอ้โหไม้กางเขนมานะ มาอีกแล้ว14ตัวเข้าไปบัฟเข้าให้โอ้โหตัวนี้ตัวคูณ33นะทุกคน โอ้โหไหลไม่หยุด19ตัวเลยนะ มันจะ20ตัวก็ไม่20นะ super mega มา 3,000 เลยนะทุกคนตอนนี้คือได้ทุนกลับคืนมานะอีก3ไม้เล่นแบบชิวๆนะมา บอกแล้วว่าที่นี่มีครบจบที่นี่นะเขาเล่นง่ายจ่ายจริงนะคะทุกคน มา ไม้กางเขนนี่มาบ่อยจริงนะทุกคนโอ้โหตอนนี้คูณ49เนาะ super mega มา 1,300 นะผม เอาเรื่องว่ะเออหือคูณ53นะตอนนี้ไหลไปไม่หยุดเลยจ้า มาลือมา สวยเอาดิ ตอนนี้ A ไหลไม่หยุดนะ ถ้าตัวแพงมานี่น่าจะได้เยอะนะ อันนี้ตัวถูกนะคะทุกคน ตอนนี้ฟาดไป19ตัวแล้วนะ มาดิคูณ81นะ super mega มา 4,050 ไปเลยจ้า โอ้โห ปังปุริเย่นะทุกคน บวกมาเกือบเกือบหมื่นเลยทีเดียวนะจ๊ะ หอบทุนมานะ ฝากเข้าแค่ 1,000 นะทุกคน บวกมาเกือบ 8,000 เลยทีเดียวนะคุณ ยังไงเจ้ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยกันแล้วกันเนาะฝากกันไว้ด้วยนะคะ POGBA55 มาแรงในกระแสตอนนี้มีครบจบที่นี่ที่เดียวเนาะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เจ้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย